โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับโอเคก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนหาเงินแอป truemoney Wallet ฟรีจากเกมนี้นะครับเกมนี้เพิ่งเปิดมานะครับก็เกมนี้นะครับสามารถหาเงินแอป truemoney Wallet ได้กันฟรีทุกคนนะครับโอเคแล้วก็แจกง่ายด้วยครับเกมนี้ง่ายมากนะครับที่จะรับเงินเข้าแอป truemoney Wallet นะครับเพียงแค่เราล็อกอินจากเกมนี้ครับ7วันนะครับเราก็จะรับ50 truemoney ฟรีทุกคนนะครับทุกคนสามารถทำตามได้หมดนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็วิธีการรับของรางวัลจากเกมนี้นะครับก็ใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับผมแนะนำให้รีบดาวน์โหลดตามผมมาได้เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเกมใต้ล่างคลิปนะครับรีบดาวน์โหลดมานะครับตอนนี้มันแจกบัตร truemoney 50 บาทฟรีทุกคนนะครับเพียงแค่ล็อกอินให้ครบ 7 วันนะครับโอเคสำหรับคนที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะสอนทุกคนดาวน์โหลดเกมก่อนละกันนะครับใครอยากจะได้บัตร truemoney ฟรีนะครับโอเคนะครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลดเกมนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับให้ทุกคนเลื่อนลงมาใต้ล่างคลิปของผมนะครับจะเจออยู่1ลิงก์ลิงก์นี้นะครับให้ทุกคนกดเข้าไปได้เลยนะครับโอเคนะครับพอกดเข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะเด้งไปหน้าแอป Play Store ของเราเลยนะครับก็ให้เรากดติดตั้งเกมได้เลยขอบอกก่อนว่าสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาตามลิงก์ของผมเมื่อกี้ครับทำตามผมแล้วนะครับผมจะสุ่มโอนให้ 50-300 wallet ฟรี 3 คนนะครับเฉพาะคนที่ดาวน์โหลดตามผมมานะครับให้ทุกคนเอาชื่อในเกมพร้อมด้วยเบอร์ wallet ของตัวเองมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปที่เลยนะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดเกมมาตามลิงก์ของผมนะครับครับพอดาวน์โหลดเกมเสร็จเรียบร้อยให้ทุกคนกดเปิดเข้าเกมได้เลยนะครับโอเคนะครับพอกดเปิดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับให้เรากดล็อกอินด้วยเฟซเข้าไปได้เลยนะครับใครที่ล็อกอินเฟซอยู่แล้วนะครับก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับแบบไม่ต้องใส่รหัสโอเคกดเข้าไปได้เลยแต่ก็อันนี้สำคัญมากนะครับให้ทุกคนกดเข้ามาตรงที่รับค่าโทรฟรีตรงนี้นะครับมันจะให้เรากรอกเบอร์เพื่อรับรางวัลนะครับเราต้องกรอกเบอร์ก่อนนะครับกรอกเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับกรอกเข้าไปได้เลยนะครับและก็นะครับให้เรากดอัพรหัส OTP นะครับรหัส OTP ก็จะเด้งมาในเบอร์มือถือของเรานะครับแล้วก็เอารหัสตรงนั้นนะครับมาใส่ตรงรหัสยืนยันได้เลยนะครับเราต้องยืนยันเบอร์มือถือก่อนนะครับโอเคนะครับพอเสร็จเรียบร้อยก็ให้ทุกคนกดยืนยันรับตรงสีเหลืองๆไปได้เลยนะครับอันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับโอเคกดเข้าไปได้เลยจะรับ 20 บาทฟรีก่อนเลยนะครับแบบว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับได้ 20 บาทฟรีนะครับเพียงแค่ผูกเบอร์ง่ายๆแค่นี้นะครับโอเคนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนกดตรงนี้ใส่รหัสชวนรับ 50,000 ชิปฟรีนะครับโอเคกดเข้าไปได้เลยนะครับถ้าหากทุกคนไม่ใส่รหัสชวนตรงนี้นะครับก็ทุกคนก็จะไม่สามารถถอนบัตร truemoney ได้นะครับและก็จะไม่ได้ชิปฟรีด้วยนะครับให้ทุกคนใส่รหัสตามนี้ได้เลยนะครับ JRV7ZL นะครับโอเคใส่ไปเลยนะครับแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับตรงนี้โอเคนะครับพอกดส่งแล้วนะครับเราก็จะรับชิปฟรีนะครับแล้วก็สามารถแลกเป็นบัตร truemoney ได้ฟรีนะครับแบบนี้นะครับโอเคก็บัตร truemoney สามารถแลกได้วันละ 1 ครั้งนะครับและก็ไฮไลท์เลยนะครับเกมนี้แจกง่ายมากนะครับตรงนี้กดเข้ามาตรงนี้นะครับภารกิจ 7 วันแรกตรงนี้นะครับภารกิจ 7 วันแรกนี้ครับจะแจกบัตร truemoney 50 บาทฟรีทุกคนนะครับเพียงแค่ทุกคนล็อกอินให้ครบ 7 วันเท่านั้นนะครับและก็ทำตามภารกิจไปแต่ละวันนะครับแบบวันแรกนะครับก็เล่นดัมมี่3เกมนะครับหรือว่า 3 รอบก็กด go เข้าไปเล่นได้เลยนะครับอันที่ 2 ก็เล่นไพ่แข้ง3รอบนะครับอันที่ 3 ก็เล่นดัมมี่3รอบเท่านั้นนะครับแล้วก็วันที่ 2 เราก็กดปลดล็อกภารกิจตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ทำตามภารกิจไปนะครับให้ครบ 7 วันนะครับเราก็จะรับบัตร truemoney 50 บาทฟรีนะครับบัตร truemoney ก็จะเด้งมาตรงที่จดหมายตรงนี้ให้เรานะครับตอนนี้ยังไม่มีนะครับเพราะผมแค่ล็อกอินไปแค่ 2 วันอยู่นะครับเราก็ทำภารกิจด้วยนะครับให้ครบ 7 วันเราก็จะรับบัตร truemoney 50 บาทฟรีๆนะครับเกมนี้ไม่ต้องลงทุนเลยสายฟรี สามารถทำได้นะครับ แนะนำเกมนี้เลยนะครับ วิธีการดาวน์โหลดเกมตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดาวน์โหลดเกมก็แนะนำเลยนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเกมใต้ล่างคลิปเลยนะครับ